นี่คือทวีปเอเชีย นี่คือประเทศไทย นี่คือจังหวัดราชบุรี นี่คืออำเภอวัดเพลง และนี่คือวัดพระคริสต์หฤทัย ที่นี่ตั้งอยู่ริมคลองแควอ้อม เราเข้าไปดูส่วนของวัดกันครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับ ว่าพวกเราเดินมาจากทางไหน พวกเราเดินมาจากทางคลองแควอ้อม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัดแห่งนี้นั่นเอง จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
และนี่นะคะก็คือรูปปั้นพระเยซูที่เป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดนี้ค่ะ
และเมื่อเราเดินต่อไปก็จะพบกับโบสถ์พระคริสต์หฤทัยนั่นเองครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่โบสถ์คริสต์พระหฤทัย 100 ปี ที่อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีครับ และด้านหลังของผมก็คือด้านในของโบสถ์ วันนี้พวกเราจะมาศึกษาประวัติความเป็นมาของโบสถ์แห่งนี้ ว่าใครเป็นผู้ก่อตั้ง ทำไมถึงได้ก่อตั้งโบสถ์หลังนี้ โครงสร้างของโบสถ์แห่งนี้เป็นอย่างไร และจุดเริ่มต้นของการมีกลุ่มคริสตชนชาวบ้านเพลงแห่งนี้ครับ และนี่ก็คือหลักฐานที่พวกเราสามารถรวบรวมมาได้ เป็นโบรชัวร์ของโบสถ์แห่งนี้ครับ ด้านในของโบรชัวร์ประกอบไปด้วยประวัติความเป็นมาของโบสถ์และช่วงเวลาในการทำพิธีมิสซาครับ โดยพวกเราได้มาจากผู้ดูแลโบสถ์แห่งนี้ครับ
นี่คือด้านหน้าของโบสถ์ค่ะ
ตอนนี้เราเข้าไปดูในโบสถ์กันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะถึงโบสถ์นะคะ เราไปดูโล่ที่พระเทพพระราชทานให้กันก่อนค่ะ เป็นรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปีพ.ศ. 2549 ค่ะ และนี่คือเทวดาที่เอาไว้จุ่มน้ำเสกก่อนเข้าวัด ก็จะใช้มือแตะลงไปตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดก็เลยงดไปค่ะ คราวนี้เราเข้าไปชมภายในโบสถ์กันค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้มีความรู้เกี่ยวกับโบสถ์คริสต์100 ปีแห่งนี้นะคะขอเชิญคุณครูแนะนำตัวค่ะ
ชื่อคุณครูพรพันธ์อิ่มรุ่งเรืองนะคะ เป็นครูสอนศาสนาอยู่ที่โรงเรียนเรืองวิทย์พฤทัย และเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อให้ความรู้ในด้านโบสถ์ซึ่งเป็นวิทยากรให้แต่ละโรงเรียนที่มาศึกษาหาความรู้ค่ะ
ครูคะหนูอยากทราบประวัติความเป็นมาของโบสถ์หลังนี้อะค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้างค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นโบสถ์นะคะ วัดพระคริสต์หฤทัยวัดเพลง จริงๆแล้วพื้นเพที่เนี่ยนะคะ ชุมชนที่นี่จะทำพืชสวนไร่นา โดยมีแม่น้ำแควอ้อมเป็นหล่อเลี้ยงในชุมชนนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีท่านสัมภารปานนะคะ ท่านได้บทเรียนแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดบางกล้วย ดังนั้นกลุ่มคริสตชนกลุ่มแรกก็เริ่มจากวัดบางนกแขวกวัด แม่พระบังเกิดนะคะ จนท่านสัมภารปานได้สัมผัสกับ คุณพ่ออันตนราบแดน เป็นผู้สอนศาสนามิชชันนารี จนท่านสภาพันธ์ก็เลยรู้สึกว่าได้รู้จริง แจ่มแจ้งในชีวิตแล้ว ท่านก็กลับมาบ้านเกิดของท่าน บ้านเกิดของท่านคือวัดเพลงนะคะ แล้วก็มาเริ่มสร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สอนน้องๆ และกลุ่มคริสตชนที่นี่ นะคะ หลังจากนั้นท่านก็ได้เสียชีวิต ในอายุ 67 ปี นะคะ ท่านได้ช่วยเหลือด้านคริสตชนต่อมานะคะ ทางพระศาสนาจักรหรือทางด้านคาทอลิกของเราก็ได้ส่งคุณพ่อกาโรเปตี มาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ คุณพ่อกาโรเปตีท่านมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มสร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมา โบสถ์หลังนี้จะรุ่งเรืองในคริสตศตวรรษที่ 16 งานสร้างโบสถ์หลังนี้ก็คือเป็นแบบโกธิก โกธิกคืออย่างไรก็คือมีโดม ถ้าเราออกไปข้างนอกเราจะเห็นโดมสองโดม โบสถ์เก่าๆมีไม่กี่โบสถ์นะคะที่สร้างแบบโกธิก โกธิกโดดเด่นอย่างไร มีกระจกสีตกแต่งอย่างสวยงาม การวาดภาพกระจกสี เขาไม่ได้วาดภาพเหมือนที่เราวาดภาพหันหน้าใช่ไหมเขาจะวาดภาพโดยหันหลังวาดภาพ ดังนั้นกระจกสีช่วงกลางวันเราจะเห็นกระจกสีภายในโบสถ์อย่างสวยงามที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะแต่ตอนนี้ถ้านักเรียนอีกคนออกไปด้านนอกจะไม่เห็นกระจกสีแบบนี้ กระจกสีแต่ละอันก็มีความหมายนะคะ ในด้านบนที่เป็นกลมๆก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติพระเยซูเจ้าบังเกิด จนถึงอายุ 13 แล้วก็กระจกสีกลมๆด้านอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นกระจกสีเกี่ยวกับพระเยซูเจ้านะคะถูกตัดสินประหารชีวิตจนถูกตรึงบนไม้กางเขน มันมีความหมายสื่อให้เราสำหรับคาทอลิกเข้ามาและกระจกสีที่เป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นรูปนักบุญหรือเซนต์ต่างๆนะคะแล้วแบบโกธิกมันเป็นยังไง คือด้านบนเป็นแผ่นโลหะอัดลายถ้านักเรียนเงยขึ้นไป มันไม่ได้เป็นฝ้าเหมือนแบบบ้านเรา สอง กำแพงจะก่ออิฐก้อนใหญ่ๆก่ออิฐฉาบปูนฝาผนังรับน้ำหนักลงมาสู่เสาเข็มข้างล่าง ด้านล่างที่นักเรียนยืนก็คือท่อนสูงไม้ใหญ่ๆปูด้วยกระเบื้องฉาบปูนปูด้วยกระเบื้อง ดังนั้นโบสถ์หลังนี้สร้างมาในคริสต์ศักราช 1880 สร้างเสร็จในคริสต์ศักราช 1903 ใช้เวลา 23 ปี ยังเป็นคงความเก่าทุกอย่างภายในโบสถ์ ในแบบโกธิกจะไม่มีการวาดภาพระบายสี ถ้านักเรียนมองไปที่ด้านหลังบนพระแท่นจะเห็นวาดภาพระบายสี โดยคุณพ่อวิตราโนหรือบาทหลวงวิตราโน ช่วงหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะคะเขาก็วาดภาพระบายสีให้มีความหมาย นักเรียนเห็นเทวดาที่มีคอลอย คอลอยทำไมไม่มีตัวก็คือ เปรียบเสมือนเด็กๆเข้ามาในโบสถ์ มาสรรเสริญพระเจ้าจะว่าเต็มตัวพื้นที่ไม่พอ นะคะจะมีด้านนรกสวรรค์มีรูปพระเยซูเจ้ามีรูปแม่พระอันนี้คือความหมาย ซึ่งโบสถ์ของเรามีนามชื่อว่าวัดพระคริสต์หฤทัยวัดเพลงก็คือรูปพระเยซูเจ้าที่ตั้งอยู่ตรงกลางพระแท่นด้านบนและหน้าวัดก็จะมีรูปพระเยซูเจ้าเป็นองค์ประธรรมของโบสถ์หลังนี้ นะคะอันนี้ความโดดเด่นถ้าจะถามความโดดเด่นคืออะไรแบบโกธิกก็คือกระจกสีและมีโดม และเป็นอะไรที่ทึ่งอีกคือ กำแพงไม่มีเสริมใยเหล็กค่ะ บ้านเราเสริมไหมเสริมพายุมาก็โอเคแต่ที่นี่พายุมาก็ยังคงอยู่ นะคะดังนั้นแบบโกธิกมันจะมีความวิจิตรการตาเรื่องกระจกสี แต่การสร้างเนี่ยแล้วแต่จะสร้างแบบไหนแต่สร้างนี้โดยไม่มีเสริมใยเหล็กมันก็ยังคงอยู่และมีอีกอย่างหนึ่งแบบโกธิกสังเกตดูจะมีเหล่าเต็ง ถ้านักเรียนบอกเอ้ยทำไมเรียกเหล่าเต็งด้านบนไว้ทำอะไร เวลาเฉลิมฉลองโบสถ์นะคะในเดือนมิถุนานักขับก็จะขึ้นด้านบน ครูไม่ใช้ไมโครโฟนเสียงก้องไหมคะ
ก็
แบบโกธิกจะเป็นลักษณะนี้แม้แต่เปิดหน้าต่างใช่ไหมคะ
อืม
หรือจะปิดหน้าต่างก็ก้องเปิดหน้าต่างก็ก้องอันนี้คือความ เป็นไปได้ยังไงไม่ต้องใช้ไมโครโฟน
อันนี้เอาไว้ ตอนร้องเพลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าร้องเพลงไม่ใช้ไมโครโฟนเสียงก็ก้องเวลาครูพูดเสียงก็ก้องนะคะเพราะนักเรียนจะเห็นอีกด้านหนึ่งคือมีธรรมะ เอ๊ะมีธรรมะด้วยเหรอไว้ทำอะไร ถ้าเป็นพระภิกษุพุทธเวลามีสวดศพอะไรก็จะมีธรรมะใช่ไหมคะแต่ของเราเป็นที่เทศแต่ตอนนี้ได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้แล้วธรรมะ
อืม
นะคะตอนนี้สมัยก่อนอาจจะมีไฟหรือพระสงฆ์อาจหรือบาทหลวงอาจจะเทศใกล้ๆกับผู้มาร่วมในพิธีกรรม ก็จะได้ยินโดยไม่ต้องใช้ไมโครโฟน แต่ปัจจุบันนี้ก็คือทำประกอบพิธีที่พระแท่นนะคะ กับที่พระแท่นตรงนี้ส่วนบาทหลวงกโรเปตีที่สร้างโบสถ์หลังนี้นะคะ ได้นำในช่วงที่สร้างโบสถ์ได้นำระฆังใบใหญ่3ใบ โดยล่องเรือมา สมัยก่อนไม่มีทางบก ต้องเรือต้องล่องเรืออย่างเดียว นะคะและรูปปั้นก็นำมาจากฝรั่งเศส ระฆัง3ใบใหญ่ก็มาจากฝรั่งเศสโดยล่องเรือมา ดังนั้นโบสถ์ของเราเป็นโบสถ์เดียวในประเทศที่มีรูปปั้นเท่าคนจริงมากที่สุดนักเรียนมองสิคะเห็นรูปปั้นไหมคะ เท่าคนจริงมากที่สุดนำมาจากฝรั่งเศสดังนั้นวิจิตรการตาหรือจิตรกรหรือจิตรกรรมต่างๆนักเรียนดูที่อาภรณ์สวยไหมคะ
ใช่
และนักเรียนดูของคนไทยวาดภาพระบายสีที่พระรูปสวยไหมคะ รูปพระแม่ สวยตอนนี้ได้119ปีในการสร้างโบสถ์นะคะ119ปีทุกอย่างยังคงอยู่ไม่มีการแต่งแต้มสีสันในรูปเลย กระจกสีช่วง100ปี มีแค่แตกอยู่เพียงเสี้ยว นะคะนั้นกระจกสีก็ยังคงเดิม119ปี ในแต่กระจกสีก็จะมีผู้ทำบุญจะเป็นคนจีนอย่าลืมว่าสมัยก่อนคนจีนเดินทางทำมาหากินมาเป็นผู้เริ่มบุกเบิก
ภาษาจีนนั่นคือหมายถึงอะไรเหรอ
หมายถึงอะไรเทียนจู้เซี่ยตึ้งแปลว่าวิหารของพระเจ้า บ้านของพระเจ้านั่นเอง จะมีไม่กี่โบสถ์ที่มีภาษาจีนอยู่หน้าโบสถ์ จะมีวัดบางนกแขวกวัดแม่พระบังเกิดวัดอัสสัมชัญวัดกุฎีจีนซึ่ง พวกดาราจะไปถ่ายทำศึกษาทางท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นก็จะไปตามโบสถ์นี้แล้วก็โบสถ์ที่วัดจันทบุรีอีกแห่งหนึ่ง วัดแม่พระปฏิสนธินมนโบสถ์ก็ลักษณะเหมือนของเรา แบบโกธิก นะคะแต่ละโบสถ์การตกแต่งกระจกสีไหมหรือการระบายสีไหม นะคะหรือบนฝ้าเพดานไหม ดังนั้นวัดของเราจึงเป็นอะไรที่ อัศจรรย์น่ะ
อืม
แม้แต่กระจกสี ถ้าที่ครูบอกไปว่ากระจกสีกลางวันจะเห็นความสวยในโบสถ์ แต่ถ้าออกไปด้านนอกจะไม่เห็นแต่ถ้ากลางคืนนักเรียนเรามีพิธีกรรมเราเปิดไฟข้างในเราจะไม่เห็นกระจกสีสวยค่ะต้องไปดูด้านนอก เหมือนแสงมันกระทบใช่ไหมคะ ทำให้กระจกสีนั้นโดดเด่นขึ้น
อ๋อ เราจะเห็นผ่านแสงที่ผ่านเข้ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือ เป็นอะไรที่ความสวยงามของโบสถ์อยู่ที่กระจกสี ดังนั้นอิฐหินทรายในกำแพงของเราถ้านักเรียนไปคุยดูมันไม่ใช่ทรายเหมือนบ้านเรามันเป็นกลายเหมือนฝุ่นหรือผงละเอียด
ละเอียด
ใช่ ใช่ค่ะ นะคะดังนั้นสมัยก่อนทรายหรือหินหรืออะไรมันจะไม่เหมือนในปัจจุบันแล้ว
อืม
และฝาผนังสีเราก็ไม่ได้ทำสีเพิ่มนะคะยังเหมือนเดิมหมด และวัดของเราได้รับพระราชทานนะคะสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่จากพระเทพรัตนราชสุดา ในวันที่ 25 มกราคม 2550 นะคะดังนั้น พวกกรมศิลปากรเขามาดูแลเขามาช่วยในด้าน100 ปีในเรื่องทาสีบนเพดานแต่ก็ทาไม่หมด นะคะเราก็ได้รับ1 ใน 10 โบสถ์เราได้รับโล่จากพระเทพที่สวนจิตรลดา นะคะสวนดุสิตจิตรลดา
โอเคค่ะ
โดยประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะ